ใช่แต่ว่า
เฮ้ยอันนี้เวลา
พี่เอก
นี่ไงรถที่เร็วกว่า
มันนั่งได้คนเดียว
ไป
ที่กดกด
เสียงอย่าง
กด spacebar กับ control ยกล้อ
โอ้ ย มันซิ่งจังวะ
เจอกู
ไอหมอนั่นมันเฟี้ยวไอ้ข้างหน้าเต็มเลย
เฮ้ยมันขึ้น มันขึ้นมันขึ้นมันขึ้นเขาพี่มันขึ้นเขาอะทางขวา
ยังไง ยังไงมึงจะยังไง
เฮ้ยพี่เอกมันมีเพื่อน
เฮ้ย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 ตามมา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 ไอ้
ไอ้กาการชนไปเลย
นี่นี่
เหี้ยกูขับตรงเดียวกัน
ก็ตกหิว
เอ๊ะ
พี่
ยิงยิงตกแล้วตกแล้ว
กูตกผา
พยาบาลพยาบาล
พี่เราต้องไปช่วยมีคนตกเหว
ขอปืนสักอันได้ไหม
ไปช่วยคนตกเหวก่อน
เชี่ยรถแม่งแรงเกิน
นี่คือที่เกิดเหตุวะ
แล้วรถพี่ไปไหนล่ะ
โอ้โหอย่างถือ
ที่เกิดเหตุ
แม่งตกลงไปในน้ำนู่นน่ะ
หน้าผา
ตกน้ำเลย
ต้องแจ้ง report เขานะเว้ยว่าตรงนี้ต้องทำอะไรมากั้นไว้
นั่นไง มันชนรถเรามันชนรถเรา เพื่อนมาแล้ว
โสโย
เอ๊
ไอ้หลังไม้กัน
มาอีกแล้ว
เดี๋ยว มา
เหยียบซ้ำ
พี่เอกยกล้ออย่างเท
มันเกิด มันเกิด่ อะไรวะเนี่ย